ข่าวน้องชมพู่ล่าสุด เอาแล้วไงงานนี้ อัจฉริยะประกาศลั่น ขอยุติคดีน้องชมพู่ ล่าสุด นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ความว่า ชมรมขอยุติคดีน้องชมพู่ เพื่อความสบายใจของตำรวจมุกดาหาร ที่คุมงานสอบสวน ที่ชมรมติง ทำไมผ่านมา เจ็ดสิบ วัน ถึงไม่สอบหมอคนแรกที่พิสูจน์ศพ แถมยังด่าอัจฉริยะ เอาใจนักการเมือง ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบโดยทั่วกัน โดยก่อนหน้านั้น นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ระบุว่าเปิดปมคดีน้องชมพู่ ถูกทรมานจนช็อกเสียชีวิต โดยมีการนำภาพถ่ายศพน้องชมพู่ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน และนำผลของทีมแพทย์มาวิเคราะห์ ซึ่งเชื่อว่าจากสภาพของศพแล้ว เชื่อว่าน้องชมพู่ถูกทรมานอย่างสาหัส และไม่เชื่อว่าน้องชมพู่จะหิวจนเป็นลมเสียชีวิต ซึ่งก่อนจบไลฟ์ นายอัจฉริยะบอกทิ้งท้ายว่า อยากให้สังคมช่วยกันหาคนร้ายมาลงโทษ โดยตนจะเดินทางไปอีสานเพื่อไปช่วยการคลี่คลายคดีนี้อีกครั้ง ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็มีประเด็นเสื้อส้มที่ซุกใต้กอไผ่ ทำให้สังคมต่างสงสัยกันไปต่างๆนานา อย่างเช่นนายอัจฉริยะได้พูดกลางรายการหลังเสื้อส้มโผล่ซุกใต้ขอนไม้ ถึงแม้ทางนายศิระเจนจาคะ ประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ออกมาระบุถึงกรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ที่นำใบชันสูตรศพน้องชมพู่มาเปิดเผย และระบุมีการตีลงโทษทรมานเด็กอย่างแสนสาหัส ว่าดูแล้วผิดกฎหมายหลายมาตรา ซึ่งมีนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มไปแจ้งความแล้ว ตามที่เสนอไปแล้วนั้น ล่าสุด รายการโหนกระแสวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ในฐานะผู้ดำเนินรายการ เปิดใจสัมภาษณ์อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม และรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ มสว กรณีน้องชมพู่กับการเสียชีวิตที่ยังเป็นปริศนา ซึ่งล่าสุด นายอัจฉริยะได้ออกมาเผยหลักฐานใหม่ ผู้ดำเนินรายการถาม เกิดอะไรขึ้น ทำไมออกมาเปิดหลักฐานใหม่ นายอัจฉริยะตอบ เรามองจากเกือบเจ็ดสิบวัน ทุกคนพูดต่างๆนานา เอาประเด็นแรก น้องขึ้นไปเองได้ไหม ผมอยากตัดประเด็นนี้ทิ้ง น้องชมพู่สามขวบ ถ้าเดินขึ้นไป แล้วไม่ได้ทานข้าว น้องสูงเก้าสิบห้าเซน ถ้าน้องหิวข้าวเป็นลม น้องต้องนอนหมดสติ จะนอนคว่ำนอนตะแคง นอนหงายก็แล้วแต่ แล้วเสียชีวิต เลือดต้องตกหน้า แผ่นหลัง แผ่นข้าง นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง น้องสูง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า เซน เวลาเดินไป ย่าต้องบาดด้านไหน ถ้าใส่เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้นอย่างที่แม่บอก ต้องบาดด้านหน้า คือใต้หัวเข่าลงมา กับแขน ตามบริเวณใบหน้า ส่วนกิ่งไม้เป็นไปไม่ได้ เพราะกิ่งไม้มันสูง ตรงนี้ให้ตัดทิ้งไปเลย เพราะด้านหน้า หมอนิติเวชบอกแล้ว ไม่มีบาดแผล แล้วถ้าเป็นบาดแผลโดนหญ้าบาด แผลต้องเปิด เลือดต้องไหลซิบ ก็ตัดประเด็นนี้ไป ประเด็นที่สาม น้องจะเอารองเท้าไปวาง เอารถของเล่นไปวาง ถอดกางเกง หรือปีนเขาไปเสียชีวิตข้างบน นอนหงายตามภาพ ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว จะถอดเสื้อผ้าทำไม เอาของเล่นไปวางทำไม อันนี้ตัดทิ้งเลย ประเด็นน้องเดินขึ้นไปเสียชีวิตเอง ผมยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ ตัดทิ้งได้เลย ประเด็นต่อมา เราดูเรื่องบาดแผล มุมมองเรา มีแพทย์ของเรา เป็นการนำเสนอไม่ได้ขัดแย้งกับความคิดเห็นของนิติเวชนะ แต่เป็นอีกมิติหนึ่ง ที่หมอคนแรกเห็นศพคนแรก ผลของคุณหมอคนแรก ที่เห็นศพคนแรก เอามาให้แพทย์ของผมวิเคราะห์ และนำภาพมาดู วิเคราะห์จากบาดแผล คุณหมอคนแรก เขียนผลรายงานชันสูตรศพเบื้องต้นดีมาก ท่านบอกมีรอยถลอก ถ้าเราดูจากบาดแผลเป็นภาพรอยเส้นยาว เราสันนิษฐานว่าเป็นก้านมะยม เพราะผมไม่เคยไปสถานที่ ไม่เคยคุยกับพนักงานสอบสวน ผมก็สืบจากศพน้องชมพู่ เราเห็นเลยว่าที่ก้นที่ขาถูกตีอยู่ด้านหลัง ด้านหลังก็ถูกตีเป็นริ้วยาว สีเข้มแบบเดียวกัน ตรงนี้เป็นแผลปริ เวลาเสียชีวิต คุณหมอก็รู้อยู่แล้วว่าเด็กเลือดจะตกนิ่งอยู่สี่ชั่วโมง หลังเสียชีวิต คุณหมอท่านนี้บอกว่าเลือดตกปลายขา เราสันนิษฐานว่าเด็กคนนี้ถูกถอดเสื้อผ้า แล้วถูกผู้ใหญ่จับแขนตีไม่ยั้ง เพราะจะเห็นว่าทั้งแผ่นหลัง ก้น เป็นเส้นๆริ้วๆ ที่ผู้สื่อข่าวไปจำลองเรื่องก้านมะยม บาดแผลลักษณะคล้ายกัน คำถาม สิ่งที่พูดมาทั้งหมด ทดลองมาแล้วใช่ไหม นายอัจฉริยะตอบ ทดลองมาแล้ว เราสืบจากศพ จากร่องรอยบาดแผล และสืบจากผลจากคุณหมอที่ชันสูตรเบื้องต้น พิธีกรถาม นิติเวชพิสูจน์ไปสามสถาบัน สองที่ลงความเห็นทิศทางเดียวกัน แต่ไม่เคยพูดเรื่องการเฆี่ยน การออกมาแบบนี้จะเป็นการชี้นำหรือเปล่า นายอัจฉริยะตอบ ไม่ไม่ อย่างที่บอกเป็นมุมของเรา ผมไม่ได้ขัดแย้งกับนิติเวช ผลนิติเวชก็บอกว่ามีรอยถลอก แล้วก้านมะยม มันไม่ใช่ไม้เส้นเรียบ ก็เป็นขรุขระ เกิดเป็นรอยถลอกได้ คำถาม หมอบอกว่ารอยหญ้าบาด พี่มองว่าเด็กเดินไปข้างหน้าไม่ได้เดินถอยหลัง ฉะนั้นหญ้าต้องบาดด้านหน้า ด้านหลังมีรอยแผลไม่ได้ นายอัจฉริยะตอบ เป็นไปไม่ได้ ก้นมายังไง หลังขายังไง มันเกิดจากด้านหลังทั้งหมด แสดงว่าต้องมีคนจับเด็กถอดเสื้อผ้าตี พอตีไม่ยั้ง เด็กก็เกิดเหมือนที่คุณหมอบอกว่าหัวใจสลาย มันคล้ายๆกัน คือเกิดจากความกลัว เด็กเวลาเสียชีวิตตาค้าง ตาไม่หลับ มือเกร็งสองข้าง กำอยู่เลย ไม่แบ แม้ตอนเจอศพน้องก็ยังกำมืออยู่ เกิดจากความกลัวสุดขีด ช็อก หลังเสียชีวิต ผมเชื่อว่าเขามีอยู่สองทาง ถ้าไม่อุ้มช้อน ขาห้อยสองข้าง เลือดเลยตกปลายขา เวลาเอาไปอำพรางบนเขา ก็ใช้เวลาสามชั่วโมง ทำให้เลือดตกปลายขา เหมือนที่คุณหมอคนแรกวินิจฉัย แล้วอีกวิธีคือ ถ้าพาดบ่าก็ต้องมีเลือดที่มือที่แขน แต่คุณหมอบอกว่าที่ขา ไม่มีที่มือที่แขน ผมก็เลยคิดว่าใช้วิธีอุ้ม เลยเกิดเป็นแรงโน้มถ่วง เดินขึ้นไปเองตัดทิ้ง ล่วงละเมิดตัดทิ้ง ทีนี้ก็มีคนพาขึ้นไปทำร้าย และมีคนทำร้ายน้องบาดเจ็บสาหัส พิธีกรถาม นายแพทย์วีรศักดิ์ อาจารย์มองยังไง นายแพทย์วีรศักดิ์ตอบ ถ้าประเด็นบาดแผล ตามข้อเท็จจริง เวลานิติเวชเขียนเรื่องบาดแผล เราจะเห็นว่าบาดแผลฉีกขาดฉลอก จะบอกเรื่องขนาด ไม่ได้บอกเรื่องอาวุธ แม้แต่ถูกแทง ก็จะบอกขนาดว่ากว้างเท่าไหร่ ลึกเท่าไหร่ พอขึ้นศาล ศาลท่านก็ให้พนักงานสอบสวน เอาวัตถุพยานมาให้ดู แล้วถามว่าสอดคล้องกับบาดแผลหรือไม่ ถ้าไม่สอดคล้องก็ไม่ใช่ กรณีนี้คุณอัจฉริยะบอกว่าเป็นก้านมะยมได้หรือไม่ ก็เป็นคำถามที่ดีนะ เราต้องมาเปรียบเทียบดูว่าก้านมะยมเป็นไปได้หรือไม่ โดยปกติที่เขียน ผมเข้าใจว่าไม่มีหมอคนไหน บอกว่าเป็นหญ้าคา เพียงแต่ว่าอาจเป็นข้อสังเกตว่าตรงนั้นมีหญ้า อาจสงสัยว่าโดนหญ้าหรือไม่ ท้ายที่สุดต้องให้ผู้เชี่ยวชาญดูว่าถ้าคุณอัจฉริยะคิดว่าเป็นก้านมะยม ก็เป็นไปได้ไหม ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครปฏิเสธ เรื่องบาดแผล คุณหมอก็เขียนชัดเจนอยู่แล้ว ว่าเขียนเป็นรอยถลอก รอยเส้นก็ว่ากันไป ขณะเดียวกันศพก็เริ่มเน่าตอนไปเจอการรบกวนเรื่องบาดแผลการตรวจดูกรณีบาดแผลฟกช้ำที่อยู่บริเวณหลังบางทีตอบยากจริงๆถ้าเป็นบาดแผลฉีกขาดถลอกง่ายกว่า คำถาม ถ้าเป็นก้านมะยมตีไปที่หลังจะพิสูจน์ทราบได้ไหมว่าร่องรอยนี้เกิดจากรอยที่ตีแล้วกดทับลงไป หรือเป็นร่องรอยของการขูด นายแพทย์วีรศักดิ์ตอบได้อยู่แล้ว โดยหลักการมีวิธีการตรวจอยู่แล้วกรณีการตีลักษณะเป็นของแข็งเป็นท่อน เวลาตีลงไปตรงตำแหน่งถูกตีจะกดลงแต่ขึ้นอยู่กับขนาดอาวุธที่ใช้อย่างกรณีนี้ไม้เส้นลึกมองเป็นริ้วๆแดงๆอย่างเดียวแต่ถ้าจะให้ละเอียดต้องใช้แว่นขยายกรณีการตีแล้วผิวหนังไม่เน่ามันพิสูจน์ทราบไม่ยากโดยเฉพาะคนที่มีชีวิตมันดูได้ง่ายแต่พอเป็นศพศพเริ่มเน่าดูค่อนข้างยาก คำถามเป็นไปได้ไหมเรื่องไม้มะยม นายแพทย์วีรศักดิ์ตอบอันนี้ดูยากเพราะตัวศพเริ่มเน่าแต่เห็นเป็นริ้วๆแน่นอนเป็นเส้น นายอัจฉริยะตอบ เวลาเสียชีวิตเลือดมาข้างที่รอยตีก็ให้เห็นเป็นเส้นแต่ถ้าดูจากด้านหลังจนขาล่างมันจะเห็นเป็นเส้นสีเข้มเหมือนกันแต่ถ้าแผลเก่าสีจะจางนายแพทย์วีรศักดิ์ตอบจริงๆตอนนี้บอกยากเพราะศพเน่าจะบอกว่าถ้าเชื่อมโยงเรื่องนี้หมอที่เห็นครั้งแรกพูดคุยตรงนั้นน่าจะได้คำตอบดีเพราะคนที่เห็นด้วยสายตาตัวเองและพิสูจน์น่าจะตอบได้ส่วนอาการหัวใจสลายในทางการแพทย์เป็นอาการในสาขาด้านจิตเวชที่มองว่ามีอาการกลัวอะไรต่างๆแต่ไม่ใช่ทำให้เสียชีวิตเมื่อวานที่ฟังคุณอัจฉริยะพูดว่ากลัวสุดขีดถ้าจะโยงเรื่องนั้นก็มีอันหนึ่งคือโรคหัวใจสลายแต่ถ้าเอาตามอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดกับหญิงอายุมากกว่าหกสิบปีเด็กนี่ไม่ค่อยเจอแต่ก็ไม่ได้ตัดประเด็นนะครับเพียงแต่บอกว่าถ้าตามข้อมูลที่เคยมีมาก็จะมีลักษณะแบบนี้ ขณะเดียวกันประเด็นเรื่องเลือดลงสู่เบื้องต่ำพวกนี้เวลาตกพอเริ่มเสียชีวิตมันจะเริ่มตกทันทีแต่จะเริ่มเห็นเมื่อผ่านไปครึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงแต่ถ้าเลยหกชั่วโมงไปแล้วจะไม่เปลี่ยนแปลงถ้าศพนอนหงายตรงไหนที่ต่ำและเป็นจุดกดทับมันจะเป็นวงขาวไม่ถูกกดทับก็จะไม่เห็นสะบักก็ไม่เห็นจะไปเห็นที่หลังแต่ถ้าถูกทิ้งไว้เกินหกชั่วโมงเราไปพลิกตัวศพให้คว่ำหน้าแทนเลือดที่อยู่ที่หลังจะไม่ย้อนกลับจะเห็นอยู่ว่าอยู่ที่หลัง ฉะนั้นการที่จะอยู่ในตำแหน่งนั้นโดยไม่เปลี่ยนแปลงเลยมันบอกให้ทราบว่าน่าจะอยู่กับที่จุดนี้เป็นเวลาเกินหกชั่วโมงแล้วส่วนเรื่องท่าทางถามว่ามีไหมผมไม่ยุ่งเรื่องใบชันสูตรของแพทย์นะแต่กำลังพูดถึงเรื่องทั่วไป อย่างกรณีคนแขวนคอ ถ้าแขวนคอคือยืน เวลาเสียชีวิตเกินหกชั่วโมง เลือดก็อยู่ที่ขา ต่อให้เอาศพลงมานอนราบกับพื้น ก็เห็นเลือดอยู่ที่ขาอยู่ดี แต่กรณีนี้ผมไม่สามารถพูดถึงได้ว่า ทำไมบอกว่าเห็นแค่ขา การบันทึกต้องถามแพทย์ที่เป็นคนบันทึก นายอัจฉริยะตอบ เนื่องจากยังไม่มีใครไปสอบปากคำหมอท่านแรก ที่ไปจุดที่เจอศพคนแรก ซึ่งถ้าได้สอบหมอท่านแรก จะไขปริศนาได้ว่าที่คุณลงว่า สิบแปด ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย เนื่องจากนอนขึ้น จะย้อนกลับไปได้ว่าไทม์ไลน์เวลากี่วัน ทำไมคุณหมอบอกว่าเลือดตกปลายขาสองข้าง สาม บาดแผลที่เห็นว่าเป็นเส้นๆ เป็นเพราะอะไร คือหมอคนแรก ผมถือว่าเป็นคนไขปริศนาคดีนี้ ซึ่งไม่เคยถูกสอบปากคำ คำถาม กรณีนี้ อาจารย์ฟันธงได้ไหม มองว่าเป็นรอยตีไหม นายแพทย์วีรศักดิ์ตอบ เหมือนที่เรียนว่า แค่รูปและบางส่วน ผมไม่สามารถฟันธงได้ แต่ถ้าถามความคิดส่วนตัว ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ แต่ผมให้น้ำหนักน้อย น้ำหนักมันอยู่ที่หลักฐานที่เราเห็น เพราะตอนนี้เรายังไม่เห็นตัวศพจริง ไม่เห็นรูปเต็ม จะไปฟันธงยาก แต่ถ้าถามผม ผมก็ให้น้ำหนักน้อย ผมมองว่าเป็นร่องรอยที่ลักษณะ ถ้าเกิดตีด้วยก้านมะยม แล้วถ้าเกิดตีแบบที่เราเห็นว่าไปทดลองตี แล้วไม่เป็นในลักษณะเลือดออก ถ้าตีจนเลือดออกเป็นรอยถลอก จะเห็นเป็นร่องรอยที่สอดคล้องกับคำว่าบาดแผลถลอก แต่ถ้าตีแล้วเป็นเส้นแดง อาจมียังก็ได้ ซึ่งหลังตายจะเห็นไม่ค่อยชัด คำถาม ในมุมพี่อัจมีสงสัยในใจไหม นายอัจฉริยะตอบ เราสงสัยอยู่ไม่กี่คน เราพอรู้คร่าวๆแล้วว่าเป็นใคร เราพอรู้คร่าวๆ หลังเราเปิดประเด็น อย่าลืมว่าทุกคนออกรายการทีวี แล้วให้สัมภาษณ์สื่อรายวัน เราก็เก็บข้อมูลทุกคนที่เกี่ยวข้อง ก็มีตัวละครอยู่ไม่กี่คน แต่ที่แปลกใจ สองผัวเมียก่อนขึ้นไปบนเขากับชาวบ้าน ตอนทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืน แล้วแอบขึ้นเขาไปตอนตีสาม แล้วลงมาตอนเช้า แล้วหลังจากนั้นไม่กล้าขึ้นไปอีกเลย นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง คำถาม หมายถึงพ่อแม่เขาใช่ไหม นายอัจฉริยะตอบ ผมไม่รู้ เอาเป็นสองคนผัวเมียก่อน ส่วนอีกคนรู้ก่อนล่วงหน้าว่าเด็กหาย โดยไม่มีใครรู้ว่าเด็กหาย คนนี้รู้ก่อน พอหลังจากน้องเสียชีวิตไปสามวัน มีนักข่าวมาจำลอง เขาพูดมา ทำไมแบกเป้ขึ้นไปเยอะแยะ เขาพูดมาคำหนึ่ง ว่าต้องเบากว่าน้องชมพู่ คำถาม พูดถึงลุงพลเหรอ นายอัจฉริยะตอบ ผมก็พูดให้ฟังว่าเขามีการสัมภาษณ์นักข่าวว่าเบากว่าน้องชมพู่ ถามว่าคำพูดแบบนี้พูดทำไม ทีนี้มาดูประเด็นอีก มีการขัดแย้งไหม มี มีการขัดแย้งกัน มีสารเสพติดไหม มี ผมไปเช็คมาเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลเป็นแบบที่พูดแน่นอน และหนูก็ไม่มีการตาย หนูอยู่ปกติเหมือนเดิม คำถาม รูปที่ลงเอามาจากไหน นายอัจฉริยะตอบ เราไม่ได้เอามาจากตำรวจ รูปแบบนี้กู้ภัยก็มี ผลชันสูตรเบื้องต้น นักข่าวก็หาได้ ทำไมช่องอื่นยังเอาผลนิติเวชมาลง นี่แค่เบื้องต้นนะ ภาพพ่อแม่ก็เป็นภาพที่กู้ภัยก็ถ่ายได้ ชาวบ้านที่ขึ้นไปก็ถ่ายได้ เพราะเขาเจอศพตอนทุ่มหนึ่ง พิสูจน์หลักฐานกับตำรวจ ขึ้นไปตอนห้าทุ่มกว่า หลังทุ่มกว่าถึงสี่ทุ่มกว่า ชาวบ้านขึ้นไป ทุกคนมีมือถือกันทุกคน ก็ถ่ายได้หมด คำถาม มีประเด็นหนึ่ง ไปพบเสื้อสีส้ม ซุกอยู่ในกอไผ่ ก่อนหน้านี้มีการตั้งประเด็นว่าวันที่เกิดเหตุ วันที่สิบเอ็ด น้องหายไป และมีคนเห็นว่าคนใส่เสื้อสีส้มด้อมๆมองๆอยู่แถวนั้น คิดว่าเป็นเสื้อส้มพาน้องไปหรือเปล่า ล่าสุด เจอที่นี่ แม่น้องไปดูแล้ว บอกว่าเป็นไปไม่ได้ ที่คนจะเอามาซุกไว้ ต้องมาซุกนานแล้ว เพราะมีปลวกขึ้นด้วย พี่พอจะรู้ไหม เรื่องเสื้อสีส้ม นายอัจฉริยะตอบ ไม่ให้ราคาเลย มันไม่เกี่ยวกัน ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ว่าเขานะ คนเมื่อกี้ หมายถึงแม่ เวลาเราเปิดประเด็นเรื่องถูกตีก้น เขาบอกว่าไม่เชื่อหรอก เขาเชื่อนิติเวช พอหมอนิติเวชบอกว่าเด็กเดินขึ้นไปได้ เขาบอกไม่เชื่อนิติเวช คุณไม่อยู่กับร่องกับรอย เวลาคุณพูด คุณก็กลับไปกลับมา วันนี้สิ่งที่เราเชื่อมีอยู่อย่าง ผมเชื่อว่าตำรวจระดมคนฝีมือทั้งนั้นไป ทีมนี้จะคลี่คลายคดีได้อีกไม่นาน คำถาม นิติเวชไม่พบร่องรอยการทำร้ายร่างกาย ถูกข่มขืนก็ไม่มี แม้กระทั่งเอามืออุดปากอุดจมูก แล้วน้องดิ้นสลบไป เขาบอกเลือดต้องพุ่งมาที่ตา เจอไหม นายอัจฉริยะตอบ ไม่มีทางเลย เป็นไปไม่ได้ แต่เรื่องการช็อกมีโอกาสสูง เพราะแม่พูดเองนะ ว่าเด็กกลัวความสูง ขึ้นบันไดก็ไม่กล้าขึ้น กลัวความสูง เด็กคนนี้น้ำหนักเบา เราไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวไหม ซึ่งบางทีเด็กคนนี้อาจกลัวสัตว์ หรืออะไรก็ได้ที่กลัวสุดขีด เพราะสภาพตาเบิกค้าง มือเกร็ง ถ้าเป็นเด็กธรรมดาเสียชีวิต ยังไงก็ไม่มีการเกร็ง นี่ตายแล้วยังกำมืออยู่เลย คำถาม กรณีที่คนตาย หิวตาย อดน้ำ ฮีสโตรกตาย ตาจะค้างไหม นายแพทย์วีรศักดิ์ตอบ ตรงนี้อาจไม่ได้เป็นข้อมูลที่เราเอามาสรุปได้ทันที แต่ถามว่าเป็นอย่างนั้นได้ไหม ก็ว่ากันไป ขอตั้งข้อสังเกตเรื่องตา เราไม่แน่ใจเรื่องความร้อนกับแสงแดดที่ส่องเข้ามา จะเห็นว่าศพหน้าแห้งมาก เวลาแห้งเหมือนเนื้อเยื่อเรา น้ำระเหยออกมา พอระเหยก็มีการดึงรั้ง ตาที่หลับอยู่ปริมๆ อาจเบิกขึ้นได้ เพราะหนังตาอาจมีการขดตัวของกล้ามเนื้อที่สูญเสียน้ำ แต่โดยส่วนตัวผม ถ้าพูดเรื่องการเกร็งแบบนี้ ยังเป็นลักษณะที่เอามาสรุปก่อนตายค่อนข้างยาก เพราะทุกกรณีการเสียชีวิต มันชี้วัดไม่ได้ มันค่อนข้างยาก คำถาม มุม ดี เอ็น เอ ที่ไม่เจอของใครเลยล่ะ นายอัจฉริยะตอบ มันยังตอบไม่ได้ เพราะยังตรวจไม่หมด อย่างน้อยยังมีเรื่องสายสิญจน์ขาด กางเกงถ้าอุ้มไป ต้องมีเหงื่อที่แขนคนร้าย อาจจะติดกางเกง เขากำลังใช้น้ำยาในการตรวจอยู่ แล้วรองเท้า เสียดายอย่างเดียวที่เราไม่ได้ทำ คือหา ดี เอ็น เอ ตามร่างกาย ว่ามีรอยมือใครหรือไม่ มันเน่าเลยตรวจไม่ได้ ถ้าตรวจได้ป่านนี้จบแล้ว คำถาม อีกมุมหนึ่ง ถ้าหลับตาคิด เด็กร้องไห้ คนร้ายเอาเสื้อเด็กอุดปาก อุดจมูกแล้วสลบไป คนร้ายพาไปข้างบน ตรวจหาได้ไหม นายแพทย์วีรศักดิ์ตอบ เวลาปิดปากปิดจมูก มีแรงดันอะไรก็ตาม เขาเรียกจุดเล็กๆแดงๆ จุดอุดตันจากแรงดัน ต้องเรียนว่าไม่ใช่ทุกรายจะเจอ แต่โดยส่วนใหญ่จะเจอ พอเราบอกว่าไม่เจอแล้วไม่ใช่ ก็บอกไม่ได้แล้ว ต้องมาดูว่ากรณีปิดปากเด็กจะดิ้นให้หลุดจากภาวะหายใจไม่ออก เขาต้องทำอย่างไร เขาต้องสลัดตัว ขณะที่ขยับตัว เนื้อเยื่อกับฟันอาจมีการเสียดสีกัน จะมีรอยถลอกให้เห็น ลักษณะแบบนี้ก็จะบอกได้ว่าเป็นร่องรอยการปิดปากหรือไม่ ถามว่ากรณีแบบนี้เจอได้ทุกรายไหม ส่วนใหญ่ก็เจอ แต่บางส่วนก็ไม่เจอ มันก็ไม่ได้ฟันธงทุกราย ว่าเจอแล้วตอบเลยได้ไหม ก็น่าจะเป็นลักษณะที่ต้องไปตามหา ถ้าไม่เจอก็อธิบายยากเลย คำถาม เอาเสื้ออุดน้อง อุดจมูกยากกว่าเอามืออุดไหม นายแพทย์วีรศักดิ์ตอบ ค่าเท่ากัน เพราะสุดท้าย เวลาอุดไม่ว่าจะมือ เด็กตัวเล็ก ผู้ใหญ่มือใหญ่ก็ปิดได้เต็มอยู่แล้ว ขณะเดียวกัน สิ่งที่เราตรวจได้ก็อย่างที่เรียน ถ้ามีการขยับ มีบาดแผล และมีอื่นๆ ที่เป็นวัตถุพยานโดยรอบ เป็นตัวสรุป อันนี้สำคัญ คำถาม วัวกินเสื้อได้ไหม นายอัจฉริยะตอบ เป็นไปไม่ได้หรอก คิดเกินไป คนร้ายรายนี้ใช้วิธีอำพราง ไม่งั้นไม่วางของเล่นห่างจากจุดพบศพหรอก คำถาม ยืนยันว่าเด็กไม่ได้ตายเอง นายอัจฉริยะตอบ ไม่ได้ตายเอง เป็นไปไม่ได้ เด็กจะตายเอง ต้องไม่ใช่วิธีแบบนี้ จะมาเอารองเท้าไปวางจุดหนึ่ง ของเล่นจุดหนึ่ง ไม่มีทางเลย เอาเป็นว่าขึ้นเขาเองยังไม่ได้เลย ไม่มีทาง คำถาม จะตามไปเรื่อยๆไหม นายอัจฉริยะตอบ ก็เป็นหน้าที่พนักงานสอบสวน เพราะเราเปิดประเด็นให้เขาแล้ว ผมคิดว่าแพทย์คนแรก ต้องตอบคำถามว่าอะไรคือตัวเลขสิบแปด อะไรคือเลือดตกปลายขาสองข้าง อะไรคือแผลถลอก ต้องตอบพนักงานสอบสวน อย่าลืมว่าพอตรวจเสร็จปั๊บ เขาอาจจะล้างทำความสะอาด เขาอาจไม่รู้ไง เราไม่รู้ว่าเขาทำความสะอาดหรือเปล่า ก็ทำให้หลักฐานหายไปได้ นายแพทย์วีรศักดิ์ตอบ ตอนเสียชีวิตบนภู ขนย้ายน้องลงมาค่อนข้างนาน และใช้คนแบกลงมาจากเขา ผมว่าก็มีการรบกวนเรื่องตัวศพส่วนหนึ่งอยู่แล้ว กรณีที่มีข่าวว่ามีเรื่องบาดแผลอะไรอื่นๆเพิ่มเติม ตรงนี้ก็จะมีได้ คำถาม คิดว่าน้องจะตายฟรีไหม คนร้ายจะลอยนวลไหม นายอัจฉริยะตอบ ผมว่าไม่ เพียงแต่ขาดองค์ประกอบอะไรเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้มีผู้ใหญ่ประชุมกัน ผมว่าเขาวางกรอบเดินใหม่แล้ว ขณะนี้ชุดสืบสวนล้ำหน้าทุกอย่างแล้ว ผมเชื่อมั่นว่าตำรวจ เขารู้ว่าจะจี้จุดยังไง ไม่ลากยาวแน่นอน และมาถึงคำถามสุดท้าย เสื้อส้มไม่ให้ค่าใช่ไหม นายอัจฉริยะตอบ ไม่มีราคา ส่วนคนที่สัมภาษณ์ก็กลับไปกลับมา คุณจะพูดยังไงก็ได้ เขาไม่เคยมาออกรายการพี่หนุ่มนะ เอามาออกรายการแล้ว ให้ดีเบตกันไหมล่ะ หรือไม่ก็เอาไปดีเบตที่บ้านเขา